สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องนี้ช่องของพี่หมอนะครับ เราจะดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ มาดูว่าวันนี้ ลมเย็นๆหนาวๆนี้นะครับ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดถึงคุณยังไงบ้าง เขารู้สึกกับคุณยังไงบ้าง เขา ยังแอบติดตามคุณอยู่เลย เขาคิดถึงคุณนะครับ อยู่ห่างๆ ด้อมๆมองๆ ชำเลืองมอง ติดตามคุณยังสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ในบริบทนี้เขาก็ยังอยู่กับตัวเอง พอใจในชีวิตของตัวเองอยู่ บางครั้งอาจจะดูมีความสุข อยู่ในชีวิตของตัวเองเนาะ อืม แต่เขาก็แอบดูแอบส่องคุณอยู่นะครับ เขาอยู่ในช่วงของการปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึกต่างๆ ปรับสมดุลชีวิต ปรับสมดุลจิตใจ แล้วก็กำลังมองอะไรไปข้างหน้าชีวิตเพื่อความมั่นคงเนาะ อืม แล้วเขาคิดอะไรถึงคุณอีกไหม อืม ลึกๆแล้วคิดแน่นอน เขามีความคิดอยู่ในใจเขาอะครับ ที่มันแวบขึ้นมาในใจว่า เขากำลังรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆในชีวิต อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณเนาะ เขากำลังคิดเนาะ มาเริ่มต้นอะไร จะเริ่มต้นอะไร เขาจะมาเริ่มต้นอะไรอ่ะ คือ คือเขาก็รู้สึกว่าการเริ่มต้นมันก็ยังดูหนักอยู่ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ หนักอกหนักใจหรืออาจจะต้องทะเลาะกันนะครับ มีพลังงานของความรู้สึกว่า เขากำลังรู้สึกกดดันแล้วก็ทุกข์ใจมาก จริงๆอยากจะเริ่มต้นเนาะ แต่คิดว่ามันน่าจะขัดแย้งกับความรู้สึกหรือความจริงที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในเชิงของโลกของความจริง แต่ในใจคิดลึกๆอยู่นะครับ คุณและเขาอาจจะมีประเด็นมีความทุกข์ใจในความสัมพันธ์และความขัดแย้งอยู่เนาะ ก็เป็นแค่ความรู้สึกที่คิดอยู่ในใจ เนาะ มาดู เขา คิดจะ action อะไรไหมครับ จักรวาลคนคนนี้เขาจะ action อะไรอีกไหม เขาจะ action อะไรในความสัมพันธ์นี้ไหม หรือว่าไม่แล้ว มี การที่เขาจะ กลับคืนมา มีบรรยากาศที่ดีกลับมาช่วยเหลือกันแบ่งปัน นะฮะ อาจจะเอาอะไรบางอย่างมาให้ก็ได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีความสุข มีการเลี้ยงเฉลิมฉลอง นะฮะ อาจจะบางพลังงานอาจจะมาพูดคุย กลับมาฟื้นความสัมพันธ์เนาะ อาจจะได้อย่างเพื่อน กลับเอา มีบางใครบางคนอาจจะเอาอะไรบางอย่างมาให้ก็ได้นะครับ สำหรับบางพลังงาน จะได้กลับมาพูดคุยกันฉันมิตรภาพ แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นไงต่อล่ะ หลังจากนั้นน่ะ มันยังคงผูกพันกันอยู่นะครับ แล้วมันก็มันก็มีความผูกพันกัน ซึ่งมันแบบว่าเหมือนตัดยังไม่ขาดเนาะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องยึดติดอยู่ แล้วก็อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องพัฒนาจาก จากจุดที่เคยมีปัญหากันเนาะ ก็ ในพลังนี้ก็จะมีความตั้งใจที่จะพัฒนาในส่วนที่เคยมีปัญหากันเนาะ ให้มันดีขึ้น มันยังคงมีความหลังระหว่างซึ่งกันและกันอยู่นะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้บางอย่างไปด้วยกัน ก็จะมีการกลับมาพูดคุยเนาะ เขาเองอาจจะมีพลังงานของการคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่อบอุ่น แล้วก็อยากที่จะกลับมา ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิมนะครับ อืม อันนี้คือพลังงานเนาะที่มีโอกาสที่จะกลับมาสำหรับคนที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้เนาะ คนที่เคยมีประเด็นวันนี้ลมหนาวๆเขาก็คิดอยู่หลายๆอย่างในความรู้สึกนะครับ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมากที่สุดคืออะไร ในใจของเขาอยากบอกคุณมากที่สุดในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรมากที่สุดถ้าบอกได้ อยากกลับมานะ ยังไม่อยากเสียไปไหน คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอ บางครั้งเขารู้สึกหึงหวง แต่เลือกที่จะเก็บนิ่ง อยู่ในใจเนาะ อยากให้คุณกลับมา อยากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากให้ความสัมพันธ์ที่ ในอดีตอ่ะ มันหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากกลับมาเหลือเกิน รู้สึกคิดถึง อยากให้มันกลับมา อยากให้ความสัมพันธ์ที่ตายไปแล้วมันถูกปลุกตื่นขึ้นมา ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาสำนึกอะไรบางอย่างแล้ว อยากบอกอะไรอีกมากที่สุดที่อยากจะพูด เขาเสียดายนะครับ เสียดายอดีต เสียดายทุกสิ่งอย่าง เขาอยากจะ เขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ อยากมาพูดคุยกันเนาะ เพราะว่า เขายังมองคุณว่า คุณเป็นคนที่ดีเสมอ ช่วยเหลือเขาในยามที่เขาเดือดร้อนเสมอ คุณมีเมตตา คุณช่วยเหลือ คุณอภัยทุกอย่าง นะ เขา คุณปรับสมดุลในชีวิตเขาได้อย่างดีมากๆ ในวันที่เขาแบบเดือดร้อนแล้วก็ไม่มีใคร นะ คุณช่วยเหลือเขาด้วยความเมตตา คุณเป็นคนที่อ่อนโยนมากที่สุดที่เขารู้สึกในวันนี้เนาะ อืม เขาอยากบอกอะไรอีกนะ ลมหนาวๆนี้คิดถึงคุณแล้วอยากพูดอะไรในใจ เขาอยากบอกว่า ใจเขายังโหยหาและคิดถึงอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อไปแล้วเนาะ แต่ เขายังแอบติดตามคุณตามสื่อโซเชียลมีเดีย เท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่จะทำได้ แต่ว่าคุณไม่มีวันรู้หรอก เพราะเขามาแบบไม่ให้เห็นเนาะ อาจจะ ใช้ account ที่มันไม่ใช่ account ตัวเองเนาะ เข้ามาสอดส่องและติดตามคุณอยู่เสมอ คุณยังไม่ไปไหนนะครับ ยังอยู่ในความทรงจำ และก็เขายังติดตามคุณอยู่ ใน นะครับ โลกของสื่อออนไลน์นะครับ นี่คือพลังของคนที่เขาคิดถึงคุณนะ คุณคิดถึงเขาในมุมไหนล่ะ ขออ่านพลังงานใจหน่อย คุณคิดถึงเขายังไง คุณคิดถึงเขายังไง คุณคิดถึงเขาในเชิงของคุณมองเขาคือความฝันคือความสุข บางครั้งคุณรู้สึกว่าในอดีตมันอาจจะมีเรื่องราวต่างๆ อืม ที่ ที่เคยฝันกันไว้ แล้วคุณก็คิดว่าคุณตั้งใจมากในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม คุณตั้งใจมากในความสัมพันธ์นี้ บางพลังงานอาจจะคิดว่าตัวเขาเองยังอยู่ในฝัน ยังอยู่ในความทรงจำ ยังมีฝันที่วาดเอาไว้ คือถ้ามีโอกาสได้กลับมาก็คงคิดว่าน่าจะมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงอยู่เนาะ เออ คุณยังรู้สึกว่าคุณยังอยากได้รับความรักนะครับ การแบ่งปันความรักความรู้สึกดีๆจากเขาอยู่เนาะ อืม คุณรู้สึกยังไงอีก พลังงานใครตรงบ้าง อ่ะ อืม คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าการที่คุณเดินจากมาก็ดี หรือเขาเดินจากไปก็ดีเนี่ย คือรู้ว่ามันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่อยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะต้องบาดเจ็บเนาะ มันเป็นวิธีการที่ดีที่จะต้องเดินจากไป แต่คุณก็เชื่อว่าการเดินจากไปครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณเอง การจากไปครั้งนี้เป็นการค้นหาจิตวิญญาณตัวเองที่แท้จริงว่าในวันที่ไม่มีคุณอยู่แล้ว หรือเขาไม่มีคุณอยู่แล้วเนี่ย ความรู้สึกมันอยู่ตรงไหน เขายังต้องการคุณอยู่หรือเปล่า หรือคุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า นั่นคือคำตอบที่ปรากฏขึ้นในใจของคุณทั้งคู่ เขาคิด เขายังมองคุณอยู่ในระยะไกลๆ ยังคงผูกพันและก็เสน่หา ยังคิดถึงคุณในเชิงของการผูกมัดเอาไว้นะครับ คิดถึงเดวิลในเชิงอะไรนะ เขารู้สึกเสียใจเนาะ มันเป็นความ ความ ความรู้สึกผูกพัน เป็นความรู้สึกเสียใจ คือมันมั่นคงอะเนาะ คือเขาคิดในเชิงของความมั่นคงเนาะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ ที่ดีมากๆ เคย support เคยดูแลนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ มันก็กลายเป็นรักที่เจ็บปวด หรือเป็นความรู้สึกที่มันมีแต่ความทุกข์ทรมานใจเนาะ เขายังยืนมองอยู่เลย อืม เขายังไม่สามารถที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากความรู้สึกเขาได้ มันตัดไม่ได้ เพราะว่าคุณคือคนที่ดี แต่ว่าความสัมพันธ์มันกลายเป็นความเจ็บปวดและทุกข์ทรมานใจ อืม อันนี้ก็เป็นพลังงานเนาะ อืม อาจจะเป็นพลังงานของคุณฝ่ายคุณส่วนหนึ่งที่คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยากที่จะตัดทิ้งนะครับ ตัวคุณอาจจะมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยากที่จะตัดทิ้งนะครับ อืม มันยังผูก มันยังมีแผล มีความบาดเจ็บทั้งที่คุณก็ดีต่อเขา support เขาได้เป็นอย่างดีเนาะคุณมองยืนมองอยู่ห่างๆ คุณยังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะตอนนี้แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณรอคอยเนี่ยมันก็อาจจะมีพลังงานที่คุณไม่สามารถที่จะตัดได้เนาะแล้วมันติดอยู่กับความเสียใจอยู่ทั้งที่คุณก็ดีกับเขาเสมอมา อันนี้คือพลังงานของคุณที่รู้สึกต่อเขาในวันนี้นะครับใครที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้พลังงานนี้อาจจะเป็นของคุณก็เป็นไปได้ฝากกดเครื่องหมายบวกเพื่อล็อกช่องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากบันทึกเป็นการโปรดและรีโพสต์นี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ